เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 13 นะคะ situation เหตุการณ์ Ken is invited to a party at his friend's house, but he can't go, he says. มาดูกันนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรทุกคน Ken is invited to a party นะคะ ก็คือถูกเชิญใช่ไหมคะทุกคน ถูกเชิญนะ เวลาเราเจอ verb to be นะคะ บวก verb ช่อง 3 เนี่ยก็คือการถูกกระทำใช่ไหมคะ ถูกกระทำนี่ไม่ได้แค่แบบถูกทำร้ายอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน คำว่าถูกกระทำนี่ก็คือเคนไม่ได้เป็นคนเชิญเองใช่ไหมคะ เคนน่ะถูกเชิญใช่ไหมคะ หรือว่าได้รับเชิญก็ได้ ถ้าพูดแบบภาษาไทยสวยๆหน่อยนะคะ ก็คือเคนเนี่ยได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้ใช่ไหมคะ ที่บ้านของเพื่อนถูกไหมถูกไหมเอ่ย at his friend house นะคะ มี apostrophe s นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของเนาะ At his friend house, but he can't go นะคะ can't เนี่ยก็คือย่อมาจาก cannot ถูกต้องไหมเอ่ย cannot ก็คือไม่สามารถไปได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นใน he says เขาจะพูดว่าอะไรคะ choice แรกนะคะ Well, maybe I can make it. Choice สองนะคะ Sorry, I don't mean to keep myself busy. Choice สามนะคะ I'd love to, but I need to study for my exam. Choice สี่นะคะ I'm very sorry for not showing up at the party. แล้วก็ choice ห้า choice สุดท้ายนะคะ Oh, that's interesting. Talk to you later. มาดูตั้งแต่ choice แรกนะคะ Well, maybe I can make it. เคยเจอไปแล้วนะคะคำว่า well นะคะ ใช้ตอบได้ตลอดเลยใช่ไหมคะทุกคน well เหมือนแบบเวลาเราคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เหมือนแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไทยก็อาจจะแบบ เออ ก็ได้อะไรอย่างงี้ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาจะแบบ Well, okay, I will do it ก็คือ เออ ก็ได้ ฉันทำก็ได้อย่างนี้นะคะ สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ maybe I can make it นะคะ I can make it แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน ฉันสามารถทำได้หรือเปล่า ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหรือเปล่า การที่เราพูดว่า I can make it นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่า คือมันสามารถหมายถึงว่าฉันสามารถทำอะไรสักอย่างขึ้นมาได้จริงๆนะคะ หรือว่า ฉันสามารถไปได้นะคะ หรือว่า ก็น่าจะไปได้นะคะ สมมุติมีคนชวนเรานะคะว่า เนี่ยเย็นนี้ไปกินข้าวกันไหมนะคะ Let's have dinner together เราก็สามารถตอบว่า Yeah, I can make it ก็คือ โอ้โอเค ฉันไปได้นะคะ หรือว่า ถ้า มีคนมาชวนเรานะคะ Next week would you like to go to a museum together? อาทิตย์หน้าไปพิพิธภัณฑ์กันไหมนะคะ แล้วเราบอกว่า Oh, I am so busy next week. I cannot make it. I'm sorry. ก็คืออาทิตย์หน้ายุ่งมาก ฉันไม่สามารถไปได้นะคะ ขอโทษด้วยนะ ก็คือ เวลาที่มีใครมาชวน มีใครมาถามเรานะคะ เราก็สามารถตอบ I can make it, I cannot make it ได้เลยนะคะ Choice 2นะคะ Sorry, I don't mean to keep myself busy. Sorry ก็คือขอโทษใช่ไหมคะ I mean to คือแปลว่าอะไรคะ mean to แปลว่าตั้งใจเนาะ ตั้งใจนะคะ I don't mean to ก็คือฉันไม่ได้ตั้งใจ keep myself busy ก็คืออะไรคะ ทำให้ตัวเองยุ่งนะคะ แบบ ฉันไม่ได้ตั้งใจแบบจะทำให้ตัวเองยุ่ง งงไหมเอ่ย I don't mean to keep myself busy ก็คือแบบขอโทษจริงๆ ช่วงนี้ยุ่งนะคะ แบบ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งอะไรประมาณนี้นะคะ I don't mean to keep myself busy. ภาษาอังกฤษนะคะ เวลาบางทีเนี่ยที่เราจะแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะไม่เป๊ะนะคะ เพราะว่า การใช้ภาษาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพวกวัฒนธรรมด้วยถูกต้องไหมคะ คือวัฒนธรรมของคนที่โน่นเนี่ย เวลาเขาตอบเนี่ยเขาจะใช้ประโยคแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าของเราเนี่ยเราก็จะแค่ตอบไปใช่ไหมคะว่าแบบช่วงนี้ยุ่ง ขอโทษนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เวลาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าแปลไปเป๊ะมันก็จะ oh, I'm busy, I'm sorry ใช่ไหมคะ ก็คือฉันยุ่ง แต่ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะแบบ มีแบบสามารถพูดได้ว่า I'm busy ก็คือช่วงนี้ฉันยุ่ง หรือว่า I don't mean to keep myself busy ก็คือช่วงนี้แบบยุ่งแบบ ยุ่งจริงๆ แบบไม่ได้ตั้งใจว่ามันคือเหมือนแบบไม่ได้plan ไว้ว่าช่วงนี้จะยุ่งนะคะ แต่ว่าแบบดันยุ่งเฉยเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือ I don't mean to keep myself busy.
มันก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันเป๊ะไม่ได้นะคะ ขอโทษจริงๆเนาะแต่ว่าทุกคนเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ choice 3นะคะ I love to but I need to study for my exam ก็คืออะไรคะ I would love to นะคะ อันนี้ย่อมาจาก would ใช่ไหมคะ เออ ฉัน I would love ไม่ใช่ฉันรักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบ เออ ฉันก็อยากไปนะ ใช่ไหมคะ But I need to study for my exam ก็คืออะไรคะ ต้องเตรียมสอบ ถูกต้องไหมคะ ต้องอ่านสอบ I would love to เนี่ยก็คือใช้ไม่ได้ใช้แค่แปลว่าฉันอยากไปอะไรอย่างนี้ได้นะคะ สมมุติมีคนถามว่า Would you like a lemonade ต้องการน้ำมะนาวไหมอย่างนี้เราก็บอกว่า I would love to ก็คือแบบ เออ ใช่ ฉันต้องการอะไรเงี้ย เออ ขอหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ หรือว่ามีคนถามว่า Could you please help me tutoring on my English class ช่วยติวคลาสภาษาอังกฤษให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เขามาขอความช่วยเหลือเราก็สามารถพูดได้นะคะว่า I would love to ก็คือ เอ้ย ได้แน่นอนนะคะ มันแปลว่าประมาณแบบได้ อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำได้อยากทำหรือว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะ I would love to ใช้ได้บ่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะพูดว่า I would love to take a ride with you นะคะ ก็คือ เออ ฉันแบบ ฉันอยากไปนั่งรถเล่นกับคุณนะ หรือว่าแบบฉันต้องการไปนั่งรถเล่นกับคุณนะ อะไรเงี้ย แบบเป็นการแสดงความเต็มใจนะคะ ว่าทำได้อยากทำนะคะ ก็คือแบบเต็มใจเต็มที่นะคะ choice ที่ 4นะคะ I'm very sorry for not showing up at the party ฉันขอโทษมากๆเลยนะที่ show up คืออะไรคะ show up คือปรากฏตัวนะ แสดงตัว อาจจะแปลแปลกๆหน่อยนะ ก็คือขอโทษที่ไม่ได้ไปนะคะ ปาร์ตี้ครั้งที่แล้วนั่นเองนะ ไม่ได้ไปปาร์ตี้นะคะ เออ ขอโทษนะที่ฉันแบบไม่ได้อยู่นะคะ อยู่ก็ได้อะ อยู่ที่ปาร์ตี้ showing up เนี่ย เหมือนก็คือสมมุติเวลาเราไปงานอะไรสักอย่างเนี่ย การ show up อ่ะ ก็คือการที่เราไปนะคะ อาจจะแบบไม่ต้องอยู่ทั้งงานก็ได้นะ show up เนี่ย สามารถคือร่วมอ่ะ เข้าร่วมแค่แบบ3นาที 5นาทีก็ถือเป็นการ show up ได้แล้วนะคะ เช่น I will show up at your party ก็คือฉันจะไปอะไรอย่างเงี้ยที่งานปาร์ตี้ของคุณ I'm very sorry for not showing up at the party ก็คือฉันขอโทษมากนะที่ไม่ได้อยู่ที่งานปาร์ตี้นะคะ หรือที่ไม่ได้ร่วมงานปาร์ตี้นะคะร่วมก็ได้นะคะที่ไม่ได้อยู่นะคะ ที่งานปาร์ตี้ไม่ได้ร่วมงานปาร์ตี้ก็คือไม่ได้ไปนั่นเองนะ choice ที่ 5 นะคะ choice สุดท้าย Oh, that's interesting. Talk to you later. That's interesting แปลว่าอะไรคะ เวลามี verb to be นะคะ แล้วก็บวกกับ ing อย่างนี้นะคะ จะแปลว่าน่าอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเป็นบวกกับเติม ed นะคะ จะแปลว่ารู้สึกนะ เช่น that's interesting ก็คือมันน่าสนใจนะ เพราะ interest แปลว่าความสนใจใช่ไหมคะ หรือสนใจเนาะ That's interesting ก็คือมันน่าสนใจ หรือว่าถ้าจะพูดว่า I am interested ก็คือฉันรู้สึกสนใจนะคะ หรือว่าจะใช้คำอื่นก็ได้นะคะ เช่น You look that is I am exhausted ก็ได้นะคะ ฉันรู้สึกเหนื่อยนะ exhaust แปลว่าเหนื่อยเนาะ I am exhausted นะคะ ฉันรู้สึกเหนื่อย หรือว่า that she looks ไม่ได้ That books is boring ก็คือ หนังสือเล่มนั้นมันน่าเบื่อถูกต้องไหมคะ I am bored เวลาเราพูดนะคะ I am จะพูดว่า I bored จะพูดว่า I bored อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า bored แปลว่าเบื่อใช่ไหมคะ จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องพูดว่า I am bored ก็คือฉันรู้สึกเบื่อนะคะ ฉันรู้สึกเบื่อ เคนจะตอบอะไรดีคะ เขาถูกเชิญนะ เขาได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้ของเพื่อนเขาแต่ he cannot go นะคะ he can't go เขาไม่สามารถไปได้ เขาจะตอบว่าอะไรดีคะทุกคน ตัด choice ไหนดีเอ่ย ตัด choice 1 ถูกต้องไหมคะ Well, maybe I can make it เออ ฉันอาจจะไปได้นะ ฉันน่าจะไปได้นะ ตอบแบบนี้ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเขาไปไม่ได้นะคะ ทุกคน cannot นะ เขาไปไม่ได้จะมาตอบว่า เออ ฉันน่าจะไปได้เงี้ย ก็ไม่ถูกถูกต้องไหมคะ มี choice อะไรเอ่ยอีกที่ตัดได้นะคะ choice 5ถูกต้องไหมคะ Oh, that's interesting เอ้ย น่าสนใจนะ เออ ไว้เดี๋ยวคุยกัน หรือว่าไว้เดี๋ยวบอกอีกที อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขารู้นะคะว่าเขาไปไม่ได้ he can't go นะคะ ไม่ใช่แบบ คือถ้าโจทย์บอกว่าเขาลังเลเนี่ย ก็จะตอบ choice นี้ได้นะคะ แต่ว่าโจทย์ก็บอกอยู่แล้วว่าเขาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือก choice นี้ไม่ได้เนาะ choice ไหนเอ่ยที่ไม่ใช่ Choice 4ใช่ไหมคะ I'm very sorry for not showing up at the party เขายังไม่ทันไปเลยนะคะ choice 4นี่คือเขาไปแล้ว ไม่ใช่ คือแบบปาร์ตี้มันผ่านมาแล้ว แล้วเขาไม่ได้ไปร่วมงานถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้คือปาร์ตี้มันยังไม่ถึงเลยนะ เขาแค่โดนชวนเฉยๆนะคะ ยังไม่ทันมีปาร์ตี้เลยนะ ก็เลยใช้ข้อ4ไม่ได้นะ choice ไหนดีคะทุกคน choice ไหนดีเอ่ย เลือก choice ไหนดีนะ ข้อ13 choice 3นะคะ I would love to ก็คือ โอ้ยฉันอยากไปนะ but นะคะ แต่ I need to study for my exam ก็คืออะไรคะ ต้องอ่านสอบจริงๆ ฉันอยากไปนะ แต่ต้องอ่านสอบถูกต้องไหมคะ Sorry I don't mean to keep myself busy อันนี้ก็แปลว่าเขาไปไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มันไม่สวยนะคะ อยู่ดี สมมุติมีคนชวนเราแล้วเราจะแบบ เออ ขอโทษนะ สมมติเขาชวนว่า เออ ไปงานปาร์ตี้บ้านเราไหม แล้วเราจะตอบว่า ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจแบบช่วงนี้ยุ่งจริงๆ แบบอย่างเงี้ยก็แปลกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขามาชวนเรานะเฮ้ย ไปปาร์ตี้บ้านฉันไหม แล้วเราตอบว่า อุ้ยอยากไป แต่ขอโทษนะ แต่ฉันต้องอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ย ก็ชัดเจนกว่าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 13 นะคะ choice ที่เป็นคำตอบนะคะ ก็คือ choice 3 นั่นเองนะคะ I would love to but I need to study for my exam.
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ